รถก็อยากมี บ้านก็อยากได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก่อนดี บางคนก็จะมีคำถามแบบนี้ในใจนะคะ ว่าจะซื้ออะไรก่อนดีนะคะ บางคนก็บอกว่าซื้อรถก่อน เพราะว่ารถก็จะเป็นปัจจุบันรถเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับใครหลายๆคน เพราะว่าต้องใช้รถในเป็นยานพาหนะในการ ไปทำงานนะคะ มันก็จะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็บางคนก็จะบอกว่า อยากจะได้บ้านก่อน เพราะว่า บ้านมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ ตามกาลเวลา นะคะ แล้วก็บ้านก็จะเพิ่ม ความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับคนที่ซื้อด้วย นะคะ แล้วเราจะใช้ปัจจัยอะไรในการที่จะ พิจารณาว่าเราจะซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถก่อน ก็จะมีปัจจัยให้เราคำนึงถึงนะคะ ก็คือสิ่งแรกก็คือเรื่องของความจำเป็นนะคะ เราต้องดูว่าเรามีความจำเป็นที่จะใช้รถมากน้อยแค่ไหนนะคะ สมมติว่าบางท่านนะคะ ก็จะมีจำเป็นต้องใช้รถมากกว่าซื้อบ้าน เพราะว่าที่ทำงานอาจจะต้องแบบต้องใช้รถ เพราะว่าที่ทำงานไม่มีรถประจำทางผ่าน หรือว่าไม่มีรถไฟฟ้าผ่าน ต้องขับรถอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นเหตุผลแบบนี้คุณก็ควรที่จะซื้อรถก่อนซื้อบ้านนะคะ แต่ว่าบางท่านก็รถก็ไม่มีความจำเป็น เพราะว่าที่ทำงานอาจจะใกล้บ้านนะคะ หรือว่าที่ที่อยากไปสามารถที่จะ ใช้รถโดยสารประจำทาง หรือว่าใช้รถไฟฟ้าได้นะคะ ด้วยเหตุผลแบบนี้ก็น่าจะซื้อบ้านก่อน เป็นเหตุผลที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่ควรพิจารณานะคะ ว่าคุณจะซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถก่อนก็คือเรื่องของงบประมาณนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีงบประมาณที่น้อยนะคะ อาจจะเนื่องด้วยแบบคุณเพิ่งเริ่มทำงานยังเก็บเงินไม่มากพอนะคะ การซื้อรถก่อนก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะคะ แต่ว่าบางคนก็มีเงินมากพอนะคะ ในการ สะสมมาหรือว่าเก็บออมมาเพื่อใช้สำหรับซื้อรถซื้อบ้าน หรือว่าถ้าคุณมีเงินมากพอแล้วที่จะสามารถซื้อบ้านหรือว่ากู้บ้านได้ทางเลือกในการซื้อบ้านก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่คุณควร พิจารณานะคะเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณว่าคุณอยากจะซื้อบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ การซื้อบ้านก่อนน่าจะเหมาะสมมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าคุณต้องการความสะดวกสบายนะคะ ในการเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันมากมากกว่านะคะ การซื้อรถก็น่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่า ปัจจุบันนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าการเช่าบ้านน่าจะสะดวกสบายมากกว่านะคะ เพราะว่าการซื้อบ้านก็ต้องใช้เงินในปริมาณที่สูง บางท่านก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อ แล้วก็การเช่าบ้านก็สามารถที่จะโยกย้ายไปตามสถานที่ทำงานก็น่าจะสะดวกมากกว่านะคะ ดังนั้นการที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถก่อนนะคะ เราก็ควรที่จะพิจารณาตามปัจจัยที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสำหรับเรานะคะ ว่าเรา จะคำนึงถึงปัจจัยไหนก่อนนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเลือกปัจจัยไหนนะคะ ก็ขอให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ แล้วก็ดูความเหมาะสมนะคะ เพื่อให้ให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ